ประจำโรงเรียน เขียวเหลืองนะครับ คำขวัญของโรงเรียนนะครับครูดีชุมชนเด่นเน้นคุณภาพผู้เรียนนะครับ
แล้วก็ก็มีการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษาก็นำโดยท่านนายกอรุณทองพักนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนาอินแล้วก็ท่านกำนันเลียวเขียวดีแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสอบตทุกๆท่านก็มีการสนับสนุนจากโรงเรียนบ้านนาอินครับ สีประจำโรงเรียนนะครับย้อมก็คือเขียวเขียวเหลืองนะครับสีสวยครับยินดีต้อนรับครับ ดรัมเมเยอร์ตั้งแต่ไม้ก็กำลังเคารพท่านประธานในพิธี นักเรียนของโรงเรียนบ้านนาอินนั้นเขาก็เป็นโรงเรียนขยายโอกาสด้วยนะครับ
ใช่ครับ
โอเคก็มีท่านผอสถานสุขแก้วก็เป็นประธานเครือข่ายกลุ่มบ้านโพธิด้วยดูแลทุกๆโรงเรียนครับอนุบาลโอ้น่ารักเนาะ
อนุบาลอ่าโอ้โห
อ่า
ดูนะ
โอ้ผู้หมวดโดมนะครับ
โอ้ นั่น
เลย
นั่นนะสิ
เออเออก็คุยกัน
โอ้โห
ว่าฉันสวยไหมอะไรไหมเสื้อเหลืองขาวเสื้อแดง
นะ
อ่ะโอเคน่ารักนะน่ารักทั้งคู่เลยโอ้ยินดีต้อนรับครับนะด้วยความเคารพ
นี่ ครับ คำขวัญบ้านนาอิน
เออว่าอะไรเอ่ย
คำขวัญบ้านนาอินเนี่ยนะครับ ไม้ไผ่อะไรนะ
หมวกสารเออเออตำนานบึงหล่ม
หมวกสาร ตำนานบึงหล่ม
เออครับผม
ใช่ไหม
ครับผมมรดกเขาบันไดมา แล้วก็ล้ำค่าภาษาถิ่น
นาอินบ้านข้าวหอม
ครับผมบ้านข้าวหอมก็ยินดีต้อนรับครับโดยเฉพาะพี่น้องผู้ปกครองตำบลบ้านนาอินทุกๆคนก็ร่วมเป็นผู้สนับสนุนเป็นเจ้าภาพในทุกๆเรื่อง
นี่แหละครับเป็นที่น่าชื่นใจนะฮะถือว่าโอ้โห
ครับ โอ้
งานกีฬาของหนูๆน้องๆนะครับ
อ่าเป็นบ้านพอเพียงสมัยก่อนที่